เฮ้ยเย็นเซวัดโค โอ้โอ้วัดโควัดโควัดโค
เฮ้ยตามเวลาดิ
วัดโค
เอาสักสิบนาทีพอละ
อ่าครึ่งเวลา ครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วครับ
เออแปดนาทีพอ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ใช่ลองดูก่อน ห้าตัว เปลี่ยนได้ทุกคนนะ
เอาเอาลงให้
ไปไป
มารอนาน
สีเหลือง
บาสไม่ต้องลงบาสไม่ต้องลงลงเยอะไป
เดินดิกลางอ่ะ
สีเหลืองนี่ วัดโค เย็นเซียเย็นเซสีเทาเขตชมพู
โจโจ
นี่นี่
โจดันบีบขึ้นมาดิ
โจโจนี่โจนี่
ดันบีบขึ้นมาไม่ต้องมายืนต่ำนะแจ็ค
ฮัลโหลฮัลโหล
เย็นเซอยู่นี่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าอยู่แล้วอยู่แล้ว
โจโจเห็นตัวกลางว่างป่ะเออ
ยิงกัน
กายหมุนกล้องให้หน่อยไม่ได้เหรอหมุนตามบอลอ่ะ
ไม่ขึ้นเห็นไหม
<laughs> จะดูบอลอย่างเดียวใช่ไหม
เขาไม่ขึ้นอ่ะ
<laughs> ผมหายากมากตากล้อง
ตอนแรกกูกะจัดกูไม่ได้เอานี่ลง
ฮัลโหล แต่เวลาดูเนี่ย โอ้แย่งกันดูเลย ตอนหนึ่งจุดห้าอ่าจุดเจ็ด
เข้าก่อนเจ้า ไปฟังไว้ไป
ตามตามไม่สุดตามไม่สุด
ไปไม่เปล่านะไปไม่เปล่าเย้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอาไป
ไม่มี
ฮัลโหล
ไปไปแล้ว
เด็กไม่วิ่งเล่นไปดิไป
เออ ง่ายง่าย
โจเปลี่ยนไป
เย้
ขยับไปดิขยับไป
เมื่อกี้สกอร์เท่าไหร่เมื่อกี้
ตอบขยับหน่อย
สองศูนย์นะ โอ้โห
ขยับตามคือปอ เย้แจ็คเน้นหน่อยเด้ออย่ามันหนาเด้อ
อ่า วัดโคเอสซีครับสีเหลือง ครึ่งเวลาแรก เกมเพิ่งเริ่ม เย็นเซสีเทาขีบชมพูครับ
ขึ้นก่อน เย้ โยโย่ไง
ให้เลย
ไป
เยาวชน
ให้เลย
เอาไปเลย
รุ่นใหม่มีหลายคนครับที่ฉาย
ให้เลย
ขึ้นเลยแล้ว
แวว ถ้าไม่เลิกเล่นซะก่อน
เดินหน้าดิ
ว่าไงแม่ลูกนี้ ไปแล้วยิงไกลก็
โก้รับบอลโก้รับบอล
ไปบอกไปบอกไปลงไปลงไป
ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับสนามนี้ เย็นเซ เข้ากลางไป เฟสอยู่ครับตรงนี้ หมายเลขสี่หาบอลไม่ได้ครับอานาวินนฤสุข
เดียว โอ้โหเลยนะ
โจติดเลยพี่โจ โจชิดหน่อยชิดหน่อย
เล่นชิงจังหวะเล่นกันลูกกลางอากาศ
ข้างหลังสุดนะข้างหลังสุดนะ หลังสุดนี่หลังสุดเลยหลังสุดเลย
ผู้ตัดสินฝั่งนี้ครับไพฑูรย์ไพโรจน์ ฝั่งโน้นสุรเชษฐ์ทองคำ
ฟ้องฟ้อง
เซตให้ได้เซตให้ได้เซตให้ได้
ไหนไหนเลยพี่
ไปมา
ในทุ่มครับตรงนี้
ไป
วัดโคเอสซีโต้กลับเร็วมากโดนเบรก โดนทำฟาวครับหมายเลขสี่ อานาวินนฤสุข จะลุกขึ้นมาเล่นเองนะครับตรงนี้
ไอ้รถไอ้รถ
ชินกรเกิดพงศ์ ชินกรจับได้ไหมไม่ได้ครับ
ไป
เย็นเซ
โอ้ย
โต้บ้างครับ เย็นเซณัฐวุฒิ
เล่นไปเล่นไป
ธนมิตร
ไปต่อ
หมายเลขหกหมายตรงนี้
ปัดปัดปัด
ยังได้บอลอยู่ครับ
ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยแป๊บนึงก่อนช่วยก่อน
เลขสิบสี่
แจ็คตัวเด้อแจ็คตัวเด้อ
ไปถอยไปถอยหนูถอย
ณัฐวุฒิอุ่นเที่ยง
ปาข้างหลังตัวเด้อ
หลังเด้อหลังเด้อ ฟ้องสั่งเด้อฟ้อง
เข้าขวาครับตรงนี้ พงศกรพลาหารโอ้ตรงนี้
เย้ เน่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 ลองเลย ขึ้นได้แถบเดียวแล้วขึ้นได้แถบเดียวแล้ว
เย็นเซ เปิดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
เฮ้ยบอลขึ้นโซนเดียวเลย
เนี่ยพอบอลมาเนี่ย กลางก็ดึงเข้ามาดิ พอกลางดึงเข้ามา ไปนะบอลไป ตรงกลางจะว่าง
เริ่มเกมใหม่ครับ อานาวิน ณัฐวุฒิ
อ๋อน้ำพิเศษนะ
ไป
เนี่ยใส่นี่ดิเอาขวดใส่ดิ
โสตวุฒิลื่นคำ
สะดุดหกล้มเพราะ
มั่นคำลื่นคำ
ยกสะดุดล้มหกหมดเลย
โสด โสติวุฒิมั่นคำ โสติวุฒิ หัวลายมืออ่านยากมาก แต่มุมของทางฝั่งทีมวัดโคเอฟซีครับ วัดโค ถอนหมงเข้าไปครับลูกนี้ทันไหม
ไป
ฝั่งโน้นก็สู้กันสนุกครับ บ้านเนินกับ บ้านไร่นครินทร์ น่าจะมีทีมบ้านทรายทองมั้งนะ ไปได้ไหมลูกนี้
เป็นจังหวะเข้าด้านหลังนะครับอ่า อะไรนครอินทร์นะครับ
แจ็คแจ็คไม่ฝ่าแล้ว
บาไหลนครอินทร์นี่ก็ส่งมาโดยผู้ใหญ่เบลนะครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่เบลด้วยนะครับที่ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันนะครับ
เสียงใครนะ
เป็นที่ของ บานเนินนะครับ
อ่า
แจ็คแจ็ค
วิ่งบล็อกนะ
อ่า ทัชบอลนะครับ ทัชบอล
อ๋อแบงค์ <laughs> นึกว่าใครปล่อยเขาเลย อันนี้เราพากใส่ไม้ดิบๆ
ลูกคอร์เนอร์ของ บานเนิน เอฟซี
แต่มุมของทางฝั่งทีมเย็นเซครับโดยหมายเลขแปด หมายเลขแปดประเวศแก้วสว่างโอ้ซัดไกลเลยครับลูกนี้
เบอร์แปดของบอลไล่ ตัดออกไป
เอาทีมวัดโคเริ่มตั้งเกมใหม่มาที่หมายเลขสี่ครับ
ตัดเข้าใน
อานาวินนฤสุขอานาวิน
เบียดเบียดไปนะครับ
เข้ากลางมาให้รัฐวุฒิหุ่นเที่ยง
อ่าแฮนด์บอล
รัฐวุฒิทำไง รัฐวุฒิมาให้กับโสวิสุทธิ์มั่นคำ
เฮ้ยขยับกันเยอะๆ ขยับหาช่องกันเยอะๆเลย
โสติวุฒิมั่นคำอ่าโดนแย่งมาได้ครับ จ่ายตามน้ำมา ไปลุมสองไปไม่ได้โดนเกี่ยวอยู่ครับลูกนี้รัฐวุฒิหุ่นเที่ยงพลิกหนีไปสวยครับลูกนี้ รัฐวุฒิออกขวาไปให้กับ อานาวินนฤสุขอานาวินพาบอลมาเองครับ อานาวินนฤสุขออกขวาไปยิงไกลโอ้โหเรียบร้อยไหม โอ้โห อานาวิน อ่ายิงเสร็จแล้วฉึกผูกเชือกรองเท้าแก้เขินนิดหน่อย
จอดไปดิ
อานาวินนฤสุข อ่าอ่าผู้ทำประตู
ชิดเลย
หมายเลขสี่
ไปดิตักไป
ไปไปไปตักเลย
อ่านำแล้วครับทีม
หน่อย ไปไปหลังกันนะ
หนึ่ง หนึ่งศูนย์
บาเส้น
แบ็คไม่ต้อง
แจ็ค แจ็คเข้าก่อนไม่ฟาวนะ
หมายเลขสี่
แจ็คไม่ฟาวนะ โอเคโอเค แจ็คแจ็คแจ็คไม่ฟาวแล้วนะ
เครื่องเสียงอะนพลเครื่องเสียงต้องแก้ไขอะ
เออ
เครื่องเสียงต้องแก้ไข อืมเพราะว่าบางทีไมค์มันช็อตสายแจ็คอะ รู้ว่าไอ้แบงค์แบงค์ยังไม่ได้ยินเลยนะ
ไล่
ลำโพงมันแตกมั้งครับ
เหรอเออสงสัย
ตัดไปเลยให้ไปเลยได้ยิง ติดเซฟของ
เอาไปครับหมายเลขห้าของทางฝั่งนี้หมายเลขห้าของทางฝั่งทีม วัดโคธนวัฒน์อยู่ยิ่งครับ โดนแย่งไม่ได้ครับเยนเซ เปิดออกมาไม่ผ่าน เอาไปแล้วครับโอ้โหรัฐวุฒิคุณเที่ยงทำฟาวล์
เย็นเซเหลือง
เซฟของบ้าน
เบอร์สิบสี่
เยนเซหมายเลขสี่รัฐวุฒิคุณเที่ยงครับ
เย้
ผู้ตัดสินไพฑูรย์ไพโรจน์ให้ทางฝั่ง ทีม เยนเซได้ฟรีคิกครับ
หมายเลขห้า ไม่มีรายชื่อนะครับ เป็นเบอร์ไป
ไปไป
หมายเลขห้าไหลให้ เก้าสิบเก้า เบอร์ห้า
โจ้ใจเย็นโจ้ใจเย็น
เป็นบอลของ อะไร หมายเลขแปดผู้ไหวให้หมายเลขสี่
ฟรีคิกเยนเซปาด โอ้หม่งข้ามคานไปครับลูกนี้
เป็นไงเด้อ
ณัฐวุฒิธนามิตร
ได้แล้วโอ้ย ไปตื้อน่ะ
ไม่ใช่ล็อบบี้
ผู้รักษาประตูของวัดโคเอฟซีเปิดมา ลูกนี้ทำไง
เอาใหม่เอาใหม่ เตอร์เตอร์เรียบหน่อยเตอร์
หนึ่งศูนย์ครับสีเหลืองยังนำอยู่ครับวัดโค เอฟซี สีเทาคลิปชมพู
เอาใหม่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  โจ้ชิดหน่อยโจ้โอเค
หมายเลขสี่ อาณาวินนฤสุข
ขยับหน่อย
จะเป็นผู้เปิดลูกนี้ขึ้นไปครับ
มาดี
อาณาวินนฤสุขเปิดเรียกมาหน้าประตูไม่ผ่านกองหลังเคลียร์ออกมาตวัด เข้ากลางมาให้กับ ณัฐการเขื่อนการครับณัฐการโอ้โหโดนยิงสวนกลับ
เย้
ไปมึงต้องวิ่งช่วยแล้วจังหวะเนี้ย
เราตัดภาพไปชมสนามสอง
เฮ้ยมึงขยับเข้ามารับบอลดิ ขอดูไม่หน่อย
เฮ้ยช่วยมันหน่อย
<laughs> มันเจอคนหล่อไม่ได้ <laughs> แบงค์ว่าไงแบงค์น่าจะฉายไปเลยนะ เอาเปล่าคู่นี้ อ่าโอเค สีเหลืองยังนำอยู่ครับ เอาลูกนี้ได้ไหม ยี่สิบล็อกลงไม่ได้ครับวันลบโฉมทอง ไม่ทันครับลูกนี้
มันจะกดดันสิ
อย่าลืมนะใครที่มีโทรศัพท์มือถือ เอ่อเข้า YouTube แล้วก็พิมพ์ เอาง่ายๆน่าจะเป็นพิมพ์ชื่อทีมของท่านก็น่าจะขึ้นแล้ว
ไม่ใช่ถ้ากูเปลี่ยน
พิมพ์ชื่อทีมของท่านล่ะ
จะว่ามันละ
น่าจะขึ้น เอาง่ายๆเลย
สองแล้วสองแล้ว เฮ้ยนับ
<laughs> เอาง่ายๆพิมพ์ชื่อทีมของท่าน สนามโอ้ตามน้ำไม่ไม่โดนครับตรงนี้
ไป
โอ้โห
ขยับหน่อยหนูขยับหน่อย ได้แล้ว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 บัสเย้สองแล้วสองหนึ่งแล้ว โอ้ย
ทางโน้นก็สนุก
ไปไป ไป โอ้ย
ตรงนี้ได้ไหม
เอ๊อย่าเหนือเอ๊อย่าเหนือ
วัดโค วัดโคจ่ายเข้าทาง ไม่ผ่านรัฐวุฒิขุนเที่ยงครับ
โอ้โหเย้เย้เย้ เขาเจ็บดิ
รัฐวุฒิ เจอกับ ณัฐการเขื่อนกาดณัฐการทำไงรัฐวุฒิขุนเที่ยงครับ ไม่รู้ว่ายังเล่นกองอยู่เปล่าไม่รู้เนี่ยกองชุดเนี่ย ไปอีกแล้วครับลูกนี้ วันลบโฉมทองวันลบ จอจอ โอ้โห โอ้โหเย็นเซ เบอร์อะไรยิง เบอร์ เบอร์หันหลังอ่าหมายเลขสิบเอ็ดคือ สิบเอ็ดนี่ณัฐวุฒิธนมิตรนะ อ๋อธนนิมิตรโอ้โหเอาลายมือ เขียนวัดวัด หนึ่งศูนย์แล้วครับ เอ้ยสองศูนย์ หนึ่งเท่า หนึ่งเท่าครับครึ่งแรก ทีมวัดโคเอฟซีขึ้นนำก่อนจากหมายเลขสี่นะครับอาณาวินนรสุข แล้วก็ทีมเยนเซมาตีเสมอเมื่อสักครู่ จากหมายเลขสิบเอ็ดครับ ณัฐวุฒิธนนิมิตรครับ หนึ่งเท่าครับ เดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
เจมเบอร์อะไรวะ